นี่แหละค่ะทุเรียนที่ซื้อมาจากสี่มุมเมือง โลละแปดสิบโลละร้อย แกะเรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ากินไหมคะ สีสวย แก่จัดหอมหวานอร่อยจ้ะ โลละแปดสิบก็มีแล้วก็มีโลละร้อยนะคะอันนี้มาแกะรวมกันแล้ว ถ่ายยั่วยั่ว ทุเรียนยั่วยั่วจ้า อันนี้นะคุณผู้ชม รีวิวแกะทุเรียน เขากรีดให้แล้ว อันนี้ทุเรียนโลละร้อย
แกะเก่งจัง
ตลาดสี่มุมเมืองร้านวิการดา เขากรีดมาให้แล้ว อันนี้ก็มือล้างแล้วนะคะ อืม นี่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  อ่ะ ก็คงจะเป็นรสชาติที่แบบว่าทุเรียน สุกจัดอะไรจ้ะคุณผู้ชม เดี๋ยวชิมให้ดู นี่ลูกปอมปอมแปมแปม ภูอ้วนอ้วนอวบอวบ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะคุณผู้ชม อันนี้ร้านวิการดานะคะ โทรไปได้มีคลิปบอกเบอร์มีไลฟ์สดบอกเบอร์เขา เจ้าของใจดีสปอร์ต สี่มุมเมืองด้วย สอนขายสอนแกะ อันนี้มันก็ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่จ้ะ คนแก่ไม่มีฟันแล้วจะกินกรอบนอกนุ่มในก็ไม่อร่อยใช่ไหมคุณลุง เราต้องกินรส
กินได้
กินรสนี้ จ้ะ นี่จ้ะทุเรียนโลละร้อย ร้านวิการดาเหมือนป้าจะซื้อมาสองร้อยกว่านี่แหละ
ไหนบอกโลแปดสิบอ่ะ
หรือสาม โลแปดสิบร้านน้องบีนู่นถุงนู้น
เดี๋ยว
เราก็บอกว่าซื้อที่ แรก ที่แรกแล้ว ก็เลยเห็นแปดสิบก็เลยไปซื้ออีก โอ้ย บุบะบุบะ บุบะบุบะเลยคุณผู้ชม ชิมก่อนหางหาง อืม รสชาติทุเรียนแท้ๆ หอมนุ่ม หวานมัน อื้อหือ โอ้โห โบบะโบบะ มีทุกเม็ด มีทุกภู ซื้อทุเรียนมาแล้วก็มาปั้มมีครั้งเนี้ยที่ไม่ได้ปั้มแต่ก็จะมีปั้มอยู่สองลูก
เขาไม่ได้กรีดให้อะ
เขาไม่ได้กรีดให้
แม่เขากรีดให้อะ
มันเป็นไอ้นี่ไงท้ายรถไงจ๊ะ ไม่ได้ขายแบบร้านแบบนี้ อันนี้มันเป็นร้านเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มีโพสเนี่ย มีเชลฟ์ขายอ่ะ อันนี้ รถมันท้ายรถเขาก็ไม่มีที่ เขาก็ไม่มีที่จะให้ให้กรีด คนงานเขาก็ไม่มี อันนี้คนงานเป็นสิบ จ้ะใครจะไปหาทุเรียนมาขายใครจะไปหาทุเรียนมากิน ชนิดที่สองลูกสามลูก ร้านวิกันดาเลยจ้ะคุณจะไม่ผิดหวังเนื้อทุเรียนสวยมาก
เอากิโลมาชั่งกิโล
นี่นะจ๊ะ
แก่แล้วเหลือกิโล
เกลียดออกไปข้างนอก มันน่ากินไหมล่ะจ๊ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่จ้ะ เดี๋ยวคุณป้าจะไปปอกอันนั้นเก็บไว้ก่อนอันนี้จะใส่ตู้ปันสุกให้ตัวเองแล้วก็ปันสุกไปเรื่อยๆทุกวันวันละเม็ดละเม็ดละเม็ดจ้ะ ขอบพระคุณที่รับชมไปดูทุเรียนเจ้าอื่นกันจ้ะ
อืม
อันนี้ทุเรียนร้านน้องบี ที่ว่าโลละแปดสิบนะคะคุณผู้ชมตอนซื้อก็ยังไม่แตกมาถึงบ้านมาแตกแล้วจ้ะ แต่ก็มันไม่ได้กลิ่นออกมากนะไปดูก่อน ป้าก็บอกเขาอยู่ว่าป้าเนี่ย ไม่ได้อยากกินทุเรียนที่แบบว่ามันเป็น ปลาร้านะ ลองดูที่ว่าเป็นปลาร้าไหม วันนั้นไปซื้ออะไรนะ เขาดินมานะเป็นปลาร้าโลละเจ็ดสิบเที่ยวเที่ยวสองอ่ะ อยู่ในตู้เย็นอยู่เลยเอาไว้ทำน้ำกะทิไว้ทำไอติมทุเรียน โอ้ย โอ้ยเป็นละ อืม สุกจัดจัด สุกจัดจัดนั่นแหละแต่ยังไม่ได้ขมกินได้ ไม่ขมมาก ไม่ใช่ไม่ขมมากไม่ขมเลย อืม อุ้ยน้ำปัด นี่ ก็ถือว่าสุกแบบ สุก ไฮโซอ่ะหวาน ลืมเอาจานมาใส่ใส่อันนี้เลยคุณผู้ชมเกลียดลุกลุกลำบาก ก็ ป้าก็ไม่ได้เลือกเองด้วยแหละถ้าป้าเลือกเองก็คงไม่นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มือมันไม่ถนัดไงทั้งถือกล้องทั้งอะไรนะคะแต่ตอนป้าซื้อป้าก็ดูแล้วมันไม่ได้แตกมันมาแตกที่บ้าน โลละแปดสิบ นี่ค่ะ ปอกทุเรียนนะคะ อันนี้มันเหมือนจะปอกง่ายแหละเพราะว่ามัน มันสุกจัด เราจะไปปอกหรือเราจะปอกแบบสาวเกาหลีว่าจะได้เป็นกำ อะไรนะเป็นไวรัลเลยอะ สับจนเละ สวยอยู่ นี่ไง เนี่ย โอ้ยแปดสิบบาท
ภูใหญ่ใหญ่
เออไม่เสียหายหรอกป้าว่าไม่เสียหายวันนั้นดิซื้อมา ที่นู่นน่ะเขาดินนู่นน่ะเสียหาย ไม่นี่ไม่เสียหายคุณผู้ชมสำหรับคนที่กินสุกจัดน่ะโอเคเลย ไหนอะเนี่ย เมื่อกี้ยังคุยโม้อยู่เลยปอกทุเรียน เดี๋ยวนะเอาทางนี้ดีกว่า ไม่เสียหายหรอกคุณผู้ชม นี่แหละแปดสิบบาทนี่ แปดสิบบาทนี่ หมดแล้วนี่ แปดสิบบาทนี่หมดแล้ว คุ้มเนี่ยคุ้มนะ เนี่ยอาจจะไม่ดีก็คือลูกนี้แหละไอ้ภูนี่แหละสุกจัดไปหน่อยนึง จ้ะแต่ขมนิดนึงนะคือภูนี้นอกนั้นก็ กำลังสวยรสชาติทุเรียน แท้ๆเลย จ้ะ อ่ะคุณลุงคัดเลยค่ะ